สัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวปู่ปู่ตาลูกหลานนะปู่เด้อ
อ้ายลืมใช้แหวนอีกแล้ว
อืม
เออว่าเป็นหนังหรอกว่าโชคก็ได้หรอก ว่าใจแค่ที่ว่าโชคมันวันพระ วันพระก็โชว์แหวนว่าได้เนาะ
ใส่วันที่ยี่สิบเก้าก็ได้ดอกปู่
ใช้วันที่เท่าเก่า
แม่นครบสุดเลย
มาว่าวันที่เท่าเก่า วิ่งมอง เออวิ่งมองวิ่งมองกับนั่งตรงนี้ละกินข้าวเขาจะอิ่ม กินเหล้าอิ่มแล้วเด้อข้าวแล้วแทงอยู่
จ้าปู่
ข้าวทาอยู่ที่สีขมอำลำอำลำก้อนเนื้อราเนื้อพัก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 อืมพักนี้เอาเกลือห้อยจักหน่อยปลาแดกหยดจักหน่อย
อืม
จักปลาแดกว่าปลาร้าน่ะ
จ้า จ้า
ปลาแดกเขาเรียกปลาร้านะอืมแล้วก็น้ำปลาเหยาะจักหน่อย
จ้า
แล้วก็ใส่วีขมขมแล้วก็มีเพียเขาเขาได้เขา เขาครัวหัวหอมใส่เขาได้เขาได้เขาได้ว่าขมเทวีใส่เขาได้เขาได้เออที่มึง
อืม
เขาทาครบอำรำมา มาตุ้ยกินกับข้าวหวานเอาอันนั้นเออมือนี้ว่าอะไรจักหลงไปทางเรื่องข้าว ทำพ่อมันเป็น ทื่อลือขึ้นมาแม่ แต่ว่ากระแทบคือกัน
จ้าปู่
ขล่ำจากมือได้พอ วันถึงกับว่าละวันพากับว่าเว้น ไม่เป็นไร อาทิตย์หนึ่ง มีเกตวันคือ อาทิตย์หนึ่งมีเกตมือ
เจ็ดมื้อแล้วปู่
แต่ว่ามีวันพระมือหนึ่งหักออก เท่านั้นละอาทิตย์หนึ่งจังได้กับมีเกต จังได้กับมีเกต แม้ว่าอีนั่งกองกอง
จ้าปู่
ผู้ใดสิเสียงว่ามีแปด
บ่เถียงจ้ะ
เออว่ามีไฟเสียงอะไรเพราะว่ามันมีเกต
จ้า
อาทิตย์หนึ่งมีเกตวันคือว่าสันว่า ว่าจังที่ไรครูสอนนักเรียน
จ้า
พ่อกับสอนนักเรียนคือกัน ที่ห้าวันเจอกันเทียหนึ่งเพราะว่า มันเป็นจังสันไง วันที่สิบห้าวันอะไรนักเรียน วันรอบว่าสันวันรอบพอว่าสันวันที่สิบหกวันที่อะไรนะนักเรียน วันที่สำเร็จการเรียน <laughs> มาคักมาแน่ วันเกิดข้อสอบไงพ่อ วันที่สิบห้าวันเตรียม เตรียมตัวบีมเหรอพ่อ เตรียมตัวอกหักกับเตรียมตัวสำเร็จ มีสองอย่าง อย่างที่ถามเป็นหนึ่ง แต่ว่าทำรับอย่างนี้มีเช้าถึง เช้าถึง เดือนนี้มีสามสิบได้
จ้าปู่
พอว่ามันมีสามสิบเอ็ด หูจักอยู่แต่ว่ามันมีสามสิบ หูจักว่า
จ้า
เพราะว่า อืมลูกหลานคือได้โชคได้ลาภในวันที่สามสิบแล้วลูกเนาะ
จ้า
คือได้สามได้เก้า
เดี๋ยวห้องแห้งเนาะปูเนาะ
ช่วยกัน ผู้รังคนกับห้องว่าไรเสียมันแหกอืม ห้องแต่เว้นหลาย
ห้องก็เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูน่ะเตรียมตัวได้อยู่ว่า
ห้องยาวไปฮอดวันที่หกเลยปู
เอ้าคักแน่วันที่หกแค่ถึงวันคักได้ องค์พญานาคมาเมื่อ พญานาคทุกหมู่หรอก
อืม
อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่หรอก มาเป็นฝูงเลยระวังเลย พวกนั้น
อืม
มันไม่ธรรมดาเลยพญานาคก็หาวไป ทั้งจามไป เป็นวัดพอไปท่องเบิ้งพญานาคถือฝนนะวะ จามก็เป็นแค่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 ว่าท่านพญานาคจาม อ๋อเอาขั้นดังนิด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 แค่แค่แค่ แค่ว่าท่านพญานาคตั้งวางนะวะ พญานาคจามนะ จามทั้งเจ็ดเสียนเลยดิ จามพร้อมกันว่าว่าท่านสององค์นั่นเป็นวัดคือกัน จามคนละคือ องค์นี้จามก้อนองค์ที่สองจามที่หลัง มึงจักว่า
จ้า
องค์นี้จามก้อนองค์ที่สองจามที่หลัง อืมพญานาคเจ็ดเสียนจามเข้ากันได้เจ็ดกระไรเจ็ดเสียน แกงหัวจะกันได้หมื่นหมื่นถ้ามีเข้าความนะฮะแค่แค่แค่ ว่าจังอ๋อเราได้เต็มอีนั่งกองกอยหัว เจ็ดเสียนมาพร้อมกันเลยแกงหัวจัง อ๋ออยากให้เห็นสภาพ พญานาคจามนะ ว่าไม่จามเป็นตะคนจามเป็นพญานาค พญานาคเขาจะถือผลอืมตึง ตึงน่ะเขาจากว่า ก็เลยจามว่าจังค่ะ ใกล้มือใกล้เว้นวันที่ชาวเกตนะ วันที่ชาวเกตนะ
อืม
อืม
ไปยี่สิบเจ็ดแล้วปูนี่
พญานาคเสียบจางแค่
เออ
แค่แค่
พญานาค
แค่
พญานาคขึ้นมาจากวันที่ยี่สิบเจ็ดของปู
จ้างว่าอย่างพอกันงงคือกัน จ้างเราว่าถือน้ำมาจามกับมาจามวันที่สองที่เจ็ด
อืม
บาทนี่ห้าจามไปจามเจ็ดที่สอง อ๋อ
อืม
แปลกเนาะ น่าแปลกว่าผู้ใดว่าวะ เอ้าฟังว่าพระร่างหลักจำนะฟังว่าจำไว้เด้อ วันที่หกจังคือได้ทอยบุญกันแต่ตัวได้ฉลองพญานาคเจ็ดเสียนชั่วหอดวันที่หกเท่าจำแล้ว ตามแต่ช่วงระยะนี้นะภายในเดือนนี้พญานาคเป็นหวัดแต่ว่าเดือนหน้าพญานาคว่าเป็นหวัดได้เดือนหน้าเพราะว่าจะได้ฉลองแล้วนะพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ต้องทำตัวให้เรียบร้อยห้ามเป็นหวัดห้ามเป็นไข้ห้ามเจ็บห้ามป่วยพญานาคสององค์จำไว้แล้วลูกเราฉลองวันที่หกมกราคมพศสองห้าหกห้าห้าแกล้งมาเพื่อชาติว่าจะขั้นว่าแกล้งกาว่าหูจักคล้ายวันเกิดแม่คู่หาวหวนวันที่หกแล้วพ่อนะวันเกิดลูกนะพ่อจะให้รางวัลอะไรวะท่านพ่อก็จะให้ถามว่าให้กับว่าได้จัดเรื่องยาวาจังทันได้จัดคือเก่าเออพอขั้นตั้งทันว่าไม่เงินจัดรีว่าจังมันง่ายไงดูได้ว่าจัง
ตะวันใหญ่พร้อมเด้ปู่แม่ครูว่า
อืมพ่อก็เลยว่าอ่ะโอเคได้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 โอเคเอาตามนั้นวันที่หกก็วันที่หกพอว่ะจัดเลยวันที่หกเต็มที่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเคลียร์เองหัวหน้าว่าไม่ธรรมดาได้พอนะ
ปู่เอาให้
พ่อเคลียร์เอง
โอ้เคลียร์เอง
เคลียร์เอง
เคลียร์เอง
จ้า
ว่าไม่เคลียร์เลย
โอ้
เคลียร์
โอ้เคลียร์เอง
อ๋อ
โอ้
จะมาว่าหูจังนะเคลียร์เคลียร์การใช้จ่ายนั่น
ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาพ่อว่าอึว่าอยากอยู่ต่างประเทศก็คือได้บินกลับมาโอ้พอค่าเครื่องบินแพงๆแล้วพอมาให้มันทันวันที่หกนะมาให้มันทันวันที่หกบินมาเลยบินมาเลยต่อสายตรงมาด่วนมาด่วนพ่อพ่อมีงานใหญ่นะให้ทำพ่อมีงานใหญ่ให้ทำพ่อค่าเครื่องบินลูกไม่พอนะขอเบิกจากท้องพระคลังพ่อได้ไหมไม่อึดไม่อยากทำไมจะไม่ได้ถ้าลูกหลานต้องการพ่ออะไรปูพมจัดจัดจัดไปเอากุญแจมาที่อ้ากุญแจอยู่แล้วอย่าเอาพิษดอกเลยเมื่อนี้ว่าเมาว่ากาดวันพระห้าวตาลายเอามาเหมือนเอาอะไรกิ้ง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 เอามาแหละอืมหาว่าเออเปิดท้องพระคลังให้หน่อยพ่ออืมเพราะว่าลูกหลานจะขี่เครื่องบินมาแล้วนะแต่ไม่มีเงินค่าเครื่องบินพ่อเปิดให้แล้วเปิดให้ก็เปิดขั้นมาถางอีหลีพ่อก็เปิดให้แล้วลูกแล้ว
กุญแจอีก
อืมโอเคไหม
โอเคจ้ะปู่
อืมเออขอเสียงเรื่องหลอกเรื่องหน้ากับว่าไรเนาะอืมน่าถึงมีคนสัญญากับพอจะคงอยู่อืม
ปู่
สงสัยอีนางหนังเนาะอีนาง
วราพร
อีนางกระเป๋าแรงน่ะ
จ้ะ
อีนางกระเป๋าแรง
วราพรปู่
เออ
วราพรวอน
ว ราววราพรวอง
จ้ะ
บอสวอส เออนั่งมา นั่งน่ะ ค่าเครื่องบินว่ากัน พอว่าไม่เงินค่าเครื่องบินมาไหมว่ากัน พ่อกันยังว่าที่หายดูที่หาย เอออ่ะกุญแจมาเลยเอาไปเปิดไปเปิดไปเปิด จ้าว่าถึงดอกอีกแล้วมั้งเนาะ เอ้าจังวันตากว่าบีเนาะ เบิ้งเบิ้งที่หาหา อ้าวกุญแจกันยุ่งหนึ่งนะเขาเขียนว่ายุ่งหนึ่งดิไม่ตัวหนังสือขาวๆ เบิ้งตาตาว่าถึงว่าเบิ้งถือข้างว่าเลย มันเก็บถุงเก่าถุงเนี่ยเบิ้งว่าเห็นหูขาดนะ ดึงแว่นผู้ใดเนาะมาใส่เนาะ
ผู้ใดน้อใส่แว่น
ว่าว่าเห็นหูขาด
เห็นว่าปู่ถอดไว้คือกัน
เอ๊ะถุงคือเก่า
ไม่บ่ได้มีให้ยืมเลย
เอ๊ะถุงคือเก่าถุง
ไม่ดีปู่ใส่ตาที่เบิ่งดีโลดครับ
อืมว่ามันไปชี้ว่าหัว อืม มันเก็บถุงคือเก่าถุงน่ะว่ะ มีร่างกองกองเขียนคือพอว่าเมา อืม
เจ้าศูนย์บ่ปู่
เก้าถุงคือเก็บถุงอ่ะ กุญแจนั่นไหมกุญแจที่เปิดเอาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเบอร์ เก็บถุงเปิดร่างเบอร์ว่าที่เปิดได้เปิด ว่าได้โอ้ว่าได้ เบอร์เก็บถุงกับว่าไง อืม เอาเอาเบอร์เก้าถุงเปิดร่างวางลูกเอาเบอร์ผู้เปิด ขั้นเปิดได้ลูกร้านเขาเสียเอาหนังไปพ่อนะ ไปให้ผู้ชมนาถอนนะพอทำเออทอยก่อนว่าทานว่า เอาหมุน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  ว่าได้อีกอ้าว ว่าหมุนอยากหมุนชาติทางเราเนี่ยกุญแจเนี่ยมันเป็นจังไร เออปูพุ่งกับทีหลายว่า เอามาพอที่เปิดเอาละ เบอร์ไรอีกนะหวานพวกมันไงวะ เบอร์สามที่หา ก็ว่า สามที่หาออกอีหลีบ่า อืม มันเป็นจังทัน อีนางเอาเปียก หมุนคอละออกหมดบ่า มาเป็นจังทางมันคือหมุนง่ายแท้
มันออกแล้วเดี๋ยวมันก็ออกอีกเลยนะปู่
อืม
ไรหัวบาท
มันสิเอามาหมุนอีกก็บ่ปู่
เบอร์สามที่หาได้ถึงไหมมาทางเป็นแค่บาทมาทางมาแค่บาทมาทางมาแน่คนบ่ว่าแค่บาท
มิดซีรี
มาทางได้ง่ายกระรอกกระเดียวแค่บาทไรหัวบาทมึงมาเออจังมันว่าอย่างไรว่าทางมาโอเคนะ
มีแต่เสียงวนนะครับถึง <laughs> ตอนนี้
โอเคไหม
โอเค ค่ะปู่
ป้าหาถือออกกับว่างากบ่ช้าว่าปะไดแทนคุณเถอะขั้นว่ามันดอกมันว่ากับว่าออกตั้งทีแล้วมันจะได้ไรหัวบาทเบอร์เก้าถุงกับบ่แมนเบอร์เจ็ดถุงกับบ่แมนหมุนหนักหมุนช้า
ทะเบียนรถปลาสลามตัวนี้
พาไปหมุนเบอร์เช้าที่มาไรหัวบ่แมนป้าดเฮ็ดงานเฮ็ดการป่านนี้ก็จะได้หมุนไปโดนๆคนแล้วเนาะหมุนจังไดมาหมุนออกง่ายกว่าดอกกัน
มันปูเสียบข้าวหันมาปู
บ่แม่นนะอืมปูผู้เพิ่นหมุนแล้วนะหมุนแล้วบ่ออกเต้าทุนหมุนจังไรก็บ่ออกข้ากึกกักกึกกักบ่ถูกล็อกมันบาดนี้ไปหมุน